บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อยู่ไฮ่อยู่นานะครับนี่ ต่อไปเฮาก็สิมาเก็บเอาหมากถั่วเละนะครับ หมากถั่วเละบ้านเฮานี่แหละนะครับเนาะ นะครับ มันก็เกิด มันเป็นต้นพุ่มเตี้ยๆ นะครับ ต้นบ่ใหญ่นะ แต่ว่าหมากใหญ่นะครับ เห็นบ่ครับ แม่ครัวกำลังเก็บครับ กำลังเด็ดนะครับ เป็นพุ่มต้นน้อยๆ นะครับ บ่ใหญ่ครับ สูงประมาณหัวเข่านะครับ ต้นมันนะครับ แต่ว่าหมากมันใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วครับ หมากถั่วเละ นี่เห็นบ่ครับ นี่หน้าตามัน เก็บอีกครับ นะครับ ต้นก็สูงประมาณเพียงเข่านะครับ พอแล้วบ่
ทั้งเยอะอยู่
นะครับ ตอนนี้ครับ เอาอีกครับ หลายต้นครับ ปลูกไว้หลายต้นนะครับ
ยอดบวบก่อน
ถั่วเละ เอายอดบวบนำ
ยอดฟักทอง
ยอด